ช่วงร้านใช้ร้านโชว์กับดีโดเฟรสโก
วันนี้มาเยี่ยมร้านน้ำแข็งใสเจ้าของร้านเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเป็นคนเกาหลีด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อแอนดี้ครับ
ชื่อนี้และร้านนี้ชื่อว่า
ไฮสโนครับ
อ่าคุณแอนดี้เป็นเจ้าของร้านไฮสโนนะครับที่นี่จะมีน้ำแข็งใสหลากหลายรสชาติเลย มีเมนูอะไรแนะนำครับ
มีเมนูประมาณแปดอย่างครับมีคันตาลูป
ครับ ครับ
มะม่วง
อืม
ช็อกโก
อืมหือ
บานาน่ามีหลายอย่าง
โอ้มีหลายอย่างเลยอย่างวันนี้จะแนะนำเมนูอะไรครับ
วันนี้เมนูแนะนำคันตาลูปหิมะครับ
แคนตาลูปหิมะคุณผู้ชมเป็นไงฟังชื่อแล้วอยากจะทานแล้วสิคลายร้อนแบบนี้นะครับไปดูวิธีทำเลยครับแคนตาลูปหิมะครับของร้านไฮสโนคุณแอนดี้จะใช้น้ำหวานเข้มข้นรสแคนตาลูปมาผสมกับนมและราดบนเกล็ดน้ำแข็งที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านโรยหน้าด้วยเนื้อแคนตาลูปสดๆเพิ่มความหวานสดชื่นโอ้โหต้องพูดเป็นภาษาเกาหลีว่าอร่อยว่ามอชิชโย แวะมาชิมได้นะครับแคนตาลูปหิมะแล้วก็เมนูอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับบริหารงานโดยคนเกาหลีแท้ๆคุณแอนดี้ที่ร้าน
ไฮสโนครับรามคำแหงสี่สิบเอ็ดทับหนึ่งครับ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบไปทางร้านเนี่ยเอาไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ครับ
ร้านไหนนะครับมีเมนูดีๆนะครับขนมเค้กอาหารเบเกอรี่เครื่องดื่มบอกเรามาครับเราจะไปถ่ายทำให้ฟรีพร้อมมอบดีโดเฟสโก้ให้หนึ่งชุดครับ
สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโก้ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟสโก้
สวัสดีค่ะดิฉันคุณยายอุบลค่ะดิฉันแอนค่ะลูกสาวแม่อุบลค่ะ
ดิฉันแป๊วค่ะ เป็นพี่สาวสามีแอนค่ะ
ส้มค่ะลูกแม่แป๊วค่ะ ติ๊ดค่ะน้องสาวพี่แป๊วค่ะ
ครับผมกรณ์ครับเป็นน้องเขยของพี่แป๊วครับแล้วก็เป็นสามีคนติ๊กครับ
ตั๊กค่ะเป็นน้องพี่ติ๊กนะคะ
แพนค่ะลูกแม่ตั๊กหลานยายบนค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกแม่แอนหลานยายบนค่ะ
หน่อยนะคะสวัสดีค่ะเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชุดนี้เลยนะคะเป็นเพื่อนแม่อุบลค่ะมาวันนี้มากินฟรีค่ะ
แหมป้ามามั่วกับเขาด้วยเฉยเลยเนี่ยไม่ใช่ญาติเขาแต่เป็นเพื่อนยาย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าอยู่ในกวนนะครับมาทานกับเราได้นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่ากรีนวิวนะครับ ชิลล์คูซีนวันนี้เขาเตรียมอาหารอะไรแบบน่าทานไว้ให้กวนนี่บ้างครับ
มากันยกครัวนับญาติกันขนาดนี้ตี๋อ้วนชวนหิวจัดชุดใหญ่ให้ไปเลยหนำใจไปเลยครับที่ร้านนี้กรีนวิว ชิลล์คูซีนบรรยากาศร้านอาหารในสวนสวยมีทั้งห้องคาราโอเกะและเมนูมากมายเต็มไปหมดโอ้โห มีบรรยากาศแบบนี้ที่กรุงเทพด้วยล่ะครับ วันนี้ร้านกรีนวิว ชิลล์คูซีน มีเมนูแนะนำอย่างขาหมูทอดกรีนวิว ทับทิมสองแผ่นดิน ปลากระพงทอดน้ำปลา แซลมอนม้วนผักไฮโดร อกไก่ย่างซอส ซี่โครงหมูย่างซอสบาร์บีคิว สลัดกุ้งทอดผลไม้ เมี่ยงปลาต้มแซ่บกระดูกอ่อน ซุปเปอร์สตูเก้าห้า ไก่ย่างส้มตำทอด โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย
เป็นไงครับคุณผู้ชมนับญาติถูกเหมือนผมไหมบอกคำเดียวว่างงมากนะฮะอันนี้มาทั้งครอบครัวเลยมีคนเดียวที่ไม่ใช่ญาติ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าอยู่ในกวนกวนนี้มีชื่อว่า เอ๊ กวนซ่าท้ากินนะครับคุณผู้ชมก็มาแบบนี้ได้พร้อมหรือยัง
พร้อม
วันนี้ที่ร้านกรีนวิวนี่นะครับเปิดเขาเรียกว่าเปิดร้านเป็นพิเศษต้อนรับพวกคุณเลยนะปกติที่เย็นๆนะบรรยากาศจะสวยมากนะฮะน่านั่งเป็นแนวคันที่นะฮะมีสวนมีอะไรแล้วก็อาหารเขาเนี่ยเยอะมากมายอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้จัดเต็มเลยนะครับพร้อมยัง
พร้อม
หยิบอาวุธหยิบอาวุธ วัยรุ่นเนี่ยเขาไม่กินแล้วน้ำเปล่านี่ น้ำส้มหน่อยบริการบริการ นี่เอามาด้วยอร่อยมากเลยนะเนี่ย ที่ร้านกรีนวิวเนี่ยก็เป็นข้าวธัญพืชด้วยนะโอ้โหมีฟักทองมีข้าวโพดมีอะไรคนรักษาสุขภาพก็แวะมาทานได้อร่อยหมดจนคุณยายต้องเบิ้ลใช่ไหม โอ้โห คุณยาย ไอ้ซี่โครงเนี่ยมันฟ้องยายมากนะว่ายายกินเยอะ เวลายายกินยายต้องทำลายหลักฐานรู้ไหมพวกเนี้ย เอาไปใต้โต๊ะเลยเลยอย่าให้คนเห็นเหมือนกินหมูเตะทิ้งไม้เยอะคนรู้ว่าเรากินเยอะ
เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้ แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทอง และยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
แวะมาได้เลยนะครับร้านนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ระหว่างรามคำแหง หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยห้า ครับ
มีส่วนลดไหมครับพี่ตี้
บอกเลยนะครับว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์จนถึงสิ้นปีเลยนะครับ
ว้าวสิ้นปีเลยนะครับรีบแวะมาเลยวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบไปทางร้านเนี่ยเอาไว้ทำเครื่องดื่มสดชื่นเข้มข้นอร่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ
และพวกเรานะครับวันนี้อิ่มแล้วต้องขอขอบคุณชีวิตดีๆขอบคุณดีโดเฟสโก้เฮ้